สวัสดีคนไทยหัวใจลิลี่ทุกคนครับ คลิปนี้มีข่าวสารของลิซ่า blackpink มาอัปเดตให้ฟังเช่นเคย ส่วนจะเป็นข่าวอะไรนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลย บอกลาเลิกขาดบุหรี่บุคลิกดีขึ้นเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คนรอบข้างไม่รำคาญคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อแอดเข้ามาดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ในช่วงค่ำของวันที่ 3 กรกฎาคม 2020 Brawl Star Official ในเวยปอของประเทศจีนนะครับ ได้โพสต์คลิปโฆษณาตัวใหม่พร้อมข้อความเชิญชวนให้ร่วมเล่นเกม ดังนี้ครับ โดยทาง Brawl Star ได้ประกาศในโพสต์เอาไว้ว่าจะมีกิจกรรมแจก iPhone เพียงแค่แชร์และกดติดตามเพียงเท่านี้ก็พร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่ iPhone 11 Pro Max จำนวน 3 เครื่อง โดยจะประกาศผู้โชคดีในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ พร้อมกันนี้ Brawl Star ก็ได้ปล่อยโฆษณาตัวแรกของลิซ่าออกมา โดยหลังจากประกาศว่าลิซ่าลลิษามโนบาลนักร้องไอดอลเกาหลีวง blackpink ได้รับเลือกเป็น spokesperson band อย่างเป็นทางการให้กับ Brawl Star ทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์จีนในวันที่ 27 มิถุนายน 2020 ที่ผ่านมา ผมขออนุญาตอธิบายให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับ เกมนี้ลิซ่าเป็นโฆษกให้กับเซิร์ฟเวอร์ของฝั่งจีนนะครับคุณผู้ชมไม่ได้เป็นโฆษกเกมให้กับทุกเซิร์ฟเวอร์ที่มีอยู่บนโลกใบนี้ ดังนั้นกิจกรรมทั้งหมดหรือการดาวน์โหลดต่างๆ จึงจำกัดเพียงเซิร์ฟเวอร์ในจีนเท่านั้น ที่ได้สิทธิพิเศษขั้นพื้นฐาน ฉะนั้นเราดูได้รับรู้ได้เทรนด์ทวิตเตอร์เพื่อให้กำลังใจได้ และถ้าหากคุณผู้ชมนั้นต้องการที่จะสนับสนุนลิซ่าสำหรับการดาวน์โหลดเกมนี้ คงต้องเล่นแร่แปรธาตุเพื่อตั้งค่า VPN ไปยังประเทศจีนสำหรับการดาวน์โหลดเกมกันเอาเดอะซู โฆษณา Brawl Star ลิซ่าแต่งตามตัวละครในเกมทั้งหมด 3 ตัวละครจากทั้งหมด 40 ตัวละคร ในเซิร์ฟเวอร์จีนนี่ผมไม่ทราบว่ามีกี่ตัวละครนะครับณปัจจุบันแต่ในไทยนั้นผมลองเล่นดูก่อนทำคลิปแล้ว ผมนับได้ 40 ตัวละคร ถ้าข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์จีนผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับลิซ่าแต่งตัวตามตัวละครในเกม 3 ตัวนั่นก็คือเจสซี่ บีบี และไพเพอร์ ซึ่งตัวละครทั้ง 3 ตัวนี้ดูเหมือนว่าจะน่ารัก แต่พอลงสังเวียนพวกเธอนั้นคือเลือดนักสู้จริงๆครับคุณผู้ชม โดยผมจะขออธิบายทีละตัวละครให้ทราบแล้วกันนะครับ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น ตัวละครที่ 1 ครับ สาวเปรี้ยวที่ลิซ่าแต่งตัวตามละครนั่นก็คือเจซี่ เจซี่สาวน้อยน่ารักแต่มีอาวุธที่โหดร้ายครับ เธอคือนักสู้ปืนไรเฟิลไฟฟ้า ที่เมื่อยิงออกไปแล้วกระแสไฟฟ้าจากปืนของเธอจะกระเด็นกระดอนชิ่งกันออกไปยังศัตรูรอบๆบริเวณ หากเมื่อถึงเวลาที่คับขันแล้วเธอก็ต้องการความช่วยเหลือแบบฉับพลัน เธอก็สามารถเสกป้อมปืนหุ่นยนต์หมาสุดน่ารักช่วยลบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเธอได้อีกด้วย มาต่อกันที่ตัวละครตัวถัดไปครับ ตัวละครที่ 2 สาวเท่ที่ลิซ่าแต่งตัวตามละครนั้นนั่นก็คือบีบี บีบีคือมนุษย์จอมหวดครับ เขามีไม้เบสบอลที่สามารถหวดได้อย่างหนักหน่วงจนทำให้ศัตรูรอบๆบริเวณที่เขาหวดนั้นเซออกไป พร้อมทั้งท่า damage สุดหนักหน่วงด้วยหมากฝรั่งที่จะกลายเป็นลูกบอลเด้งดิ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 งไปทั่ว map หากใครอยู่ในโซนที่ลูกบอลหมากฝรั่งนี้วิ่งผ่านไป ก็จะได้รับความเสียหายด้วยเช่นกัน และตัวละครตัวที่ 3 ครับ ตัวละครสายหวานเลยทีเดียว ที่ลิซ่าแต่งตัวตามละครนั่นก็คือไพเพอร์ครับไพเพอร์คือสาวนักแม่นปืน เธอถนัดซุ่มยิงปืนระยะไกล คนทั่วไปอาจจะเห็นว่ามันคือล่ม แต่แท้ที่จริงแล้วมันคืออาวุธที่ร้ายกาจที่แฝงอยู่ในคราบล่มนั่นเอง ท่าสุดโหดของเธอนั่นก็คือท่ากระโดดทิ้งระเบิดครับ โดยเธอจะกระโดดขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกับทิ้งระเบิด 4 ลูก เพื่อปูพรมศัตรูดังตุ้ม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 เลยทีเดียว <laughs> และที่น่าสนใจไปกว่าการนำเสนอตัวละครทั้ง 3 ตัวนี้นั่นก็คือ production และ storyboard โฆษณาครับ ผมว่าองค์ประกอบสวยเลยเลยครับคุณผู้ชม ทุกเฟรมใน 1 นาทีนี้สามารถนำตัดเป็นวอลเปเปอร์ได้เลย เป็นการแนะนำตัวผ่านโฆษกเกมที่ละมุนตาและดีต่อใจมากจริงๆ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนั่นก็คือทีมงานของ Brawl Star ที่ถ่ายทำโฆษณาตัวนี้นะครับ รวมไปถึง production และทีม storyboard ต้องรู้จักลิซ่าและทำการบ้านมาดีระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะแต่ละฉากนั้นเป็นการนำผลงานเก่าๆของเธอที่เคยถ่ายทำจากอดีตมาขัดเกลาใหม่ในรูปแบบของงานโฆษณาเกมได้อย่างลงตัว อีกทั้งรูปแบบของโฆษณาเพื่อประชาสัมพันธ์ตัวเกมมีความติดลิซ่าที่สูงมากจริงๆ เพราะผมสังเกตเห็นหลายฉากมันดูคล้ายกับว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน อย่างซีนเปิดตัวเหมือนเป็นหนึ่งในโฆษณาของลิซ่าที่เป็นเซรั่มโดยเฉพาะฉากนี้นะครับเป็นฉากในรถไฟนั้นเหมือนกันเด๊ะๆเลยครับคุณผู้ชม และอีกฉากหนึ่งที่เหมือนกันเด๊ะๆนั่นก็คือฉากล่มแสนสวยสีขาว ฉากนี้เหมือนในนิตยสารไนลอนญี่ปุ่นฉบับวันที่ 28 พฤษภาคม เพียงแต่ว่าในโฆษณาเกมนี้พาลิซ่าล่องลอยได้ แต่ในนิตยสารนั้นทำตาพิมพ์ประหนึ่งว่าได้ลอยขึ้นไป <laughs> และฉากสุดท้ายครับเป็นฉากแฝด3ครอบครัวมโนบาลสถานโลกา ฉากนี้ให้อารมณ์โฆษณาซัมซุงเลยทีเดียว ถ้าไม่ close up ไปที่จอจะไม่รู้เลยครับว่านี่คือโฆษณาเกม <laughs> สำหรับโฆษณาที่ปล่อยออกมานะครับผมให้100 เต็ม 10 ไม่หักไปเลยจ้ะภาพสวยเนียนตาละมุนจิตเสียเหลือเกิน คนอะไรสวยทุกอณูลุคไหนก็ไปได้หมดไม่มีคำว่าขัดตาเลยนะครับคุณผู้ชม จะหวานก็หวานสุด จะเปรี้ยวก็เปรี้ยวสุด จะเท่ก็สุดเช่นกัน ผมชอบทุกลุคครับคุณผู้ชม อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ เวลาลิซ่าไปทำงานที่จีนเนี่ย เธอจะกลายเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยพลังบวก energy ของเธอนั้นจะเยอะมากๆเลยทีเดียว และสังคมในประเทศจีนนั้นก็รักลิซ่าเอามากๆเลยล่ะครับ เวลาที่เธอทำงานอยู่ที่จีนก็ดีครับ ไม่ดราม่าเลย เพราะอะไรนั่นแหละครับ เพราะว่าอ่านไม่ออกเลยไม่รู้ว่าเขาดราม่าอะไรกัน <laughs> เอาจริงๆในโฆษณาเกมตัวนี้แอบขัดใจเล็กๆครับผม ตรงกางเกงผ้าโหลสีดำอยู่1ตัว มีใครเห็นเหมือนผมไหมครับ <laughs> อุตส่าห์ดีใจเห็น comeback รอบนี้ไร้วิแววซึ่งอาณาจักรผ้าโหลที่ไหนได้คุณพระมันมาโผล่ที่เมืองจีนนี่เอง <laughs> ผมล้อเล่นครับ เธอใส่อะไรก็ดูดีหมดนั่นแหละครับคุณผู้ชม เพราะเธอคือลิซ่าลิซ่าแปลว่าน่ารักพันนะ สำหรับเกมนี้ผมลองเล่นดูระยะสั้นๆนะครับ ผมว่ามันสนุกดีนะครับ ทีแรกก็คลายเครียดอยู่ แต่เล่นไปเล่นมาก็เครียดเหมือนกัน รูปแบบเกมมันคล้ายกับเกม Bomberman ในยุคเกมตลับอยู่ทีเดียว วัยรุ่นสมัยนี้อาจจะไม่ทัน แต่ถ้าใครที่มีอายุขึ้นเลข 3 แล้วก็อาจจะขำก๊ากก็เป็นได้ เพราะมันคือเกมในตำนานนั่นเอง ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมและพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Pretty me, this unusual world, crazy me. You better keep up with me. Leveling up and I'm high up. Think you can follow me, I'm way up. Another dimension do I have? I'm so out of this world, they call me Queen Bee. You, don't you like being crazy? Take a ride on my rocket ship. It's what we do when we're young, yeah. 1, 2, 3, 4, say it with me. Doesn't matter who you are, you got magic in you. Don't you worry, no, you're better than all those haters.